ตอนนี้ช่องผมรับสปอนเซอร์แล้วนะครับผมใครที่ อยากเป็นสปอนเซอร์นะครับ สามารถ ทักมาที่เพจผมได้นะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับผม ก็ทักมาได้เลยนะครับ โอเคครับผม ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผม Ninjaice เหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอัปเดตที่ 17 part 2นะครับผม สิ่งที่อัปเดตมานะครับ จะมีผลฟีนิกซ์นะ อันนี้ผมก็ลงใน stream เมื่อวานได้ครบทุกสคริปต์เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะมีเป็นเข็มทิศนะครับ อันนี้ก็ถ้าเราปรับเป็น เปิดตรงนี้นะครับ แล้วเราหมุนให้มันกลายเป็นสีเขียวแล้วเราก็เดินไปเลย มันจะนำทางสู่เกาะที่เราจะต้องไปฟาร์มนะครับ quest ที่เราจะต้องทำนะ ก็อันนี้จะเป็น เปิดเพื่อดู damage นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ปึ๊บ นี่เห็นไหมปึ๊บเห็นไหม damage มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ ก็วันนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ จะมารีวิวนะครับสคริปต์ HULK U HUB นะครับ ก็เป็นสคริปต์ของ ยูทูบเบอร์ ท่านหนึ่งนะครับ เขาเขียนสคริปต์ไว้นะ ผมก็เอามารีวิวนะฮะ สคริปต์นี้ผมลองใช้แล้วฟาร์มเร็วมากเลยครับแล้วเวลาเรา run สคริปต์นะครับ มันจะมีเห็นไหมมีออร่าสีเขียวๆออกมานี่นะครับ มันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็จะ dash ได้ไกลขึ้นนิดนึงนะครับ เห็นปะ ก็สคริปต์ตัวนี้นะครับ เราก็ จะสามารถใส่โค้ดใหม่ได้นะ ก็คือเราไม่ต้องพิมพ์เลย ไม่ต้องไปเอาโค้ด มันจะใส่ให้อัตโนมัติเลย หาก่อนแป๊บนึง เว้ยตกใจ อันนี้จะเป็นลิงก์ YouTube ของเขานะครับ แล้วก็ไปดูได้นะฮะ อันนี้จะเป็นเอางี้แล้วกัน auto farm นะครับผม auto farm อันแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะ auto farm โชว์ อันดับแรกนะครับ ก็เลือกอาวุธนะครับผมจะเลือกเป็น Super Human นะครับ ก็ให้เปิด auto farm level auto set spawn ก็ fast attack นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็น auto random bone นะครับผมไม่เหลือ กระดูกแล้ว อันนี้จะเป็น check bone นะครับมีอยู่135แล้วอันนี้เช็คอะไร elite pass ดูบอส elite อะไรพวกนี้นะ ไอที่มันจะทำดาบอะไรวะ ยามะ ใช่ อันนี้จะเป็น ไอ auto ไอตีบอสยามะนั้นนะครับ แต่นี้ก็ยังไม่เคยลองนะ อันนี้จะเป็น ไปดูดิ ฟาร์มเร็วขนาดไหนอะทุกคน ฟาร์มไวมากอะ ยังไม่ทันดูเลย อันนี้จะเป็นวาร์ปไปโลก1โลก2นะครับ อันนี้จะเป็นโลก3นี่ก็คือวาร์ปไปเกาะต่างๆนะฮะ อันนี้เป็น shop นะครับผม shop ซื้อดาบ ซื้อแก๊ปโปะ ซื้อฮาคิอะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้จะเป็น ลงดันนะครับ มีคิวออร่า แล้วก็ Next Island แล้วก็ Auto Awake นะครับผม อุ้ยดูดิ เฮ้ย ตีไวไปหรือเปล่า แล้วก็ Auto Stat นะครับ อันนี้จะเป็น อัพ stat อัตโนมัติ เราก็เลือกเป็นหมัดเลย มันก็จะอัพหมัดให้ เห็นปะ เราสามารถปรับได้ว่าเราจะอัพทีละเท่าไหร่ ผมก็เอาทีละ1 อันนี้เป็น setting นะครับ ก็ Rainbow Haki Rainbow Water อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เราก็จะสามารถเปลี่ยนว่าให้ฮาคิไปอยู่ที่มือหรือเต็มตัวนะครับผม จะเป็น Infinite Energy นะครับ ก็คือ Energy เราจะไม่หมดนะ อันนี้ผมก็คิดว่าน่าสนใจนะ Auto Click นะครับ อันนี้นะครับ ใส่โค้ดอัตโนมัติ เห็นปะ กด อ้าว โค้ดไม่ขึ้น ใส่โค้ดก่อนนะ นี่ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว อ๋อ โค้ดนี้ผมใส่ไปหมดแล้วนะครับ มีแค่โค้ดใหม่นะครับ ที่ผมยังไม่ได้ใส่คือโค้ดคูณ2 EXP 20 นาที 20 นาทีถูกแล้ว 20 นาทีนะครับผม อันนี้จะเป็น Fake Level นะ เราก็สามารถใส่ได้เป็นแบบ เลเวล 1 ล้านอะไรอย่างนี้ Fake Fragment Fake Point Fake EXP เราใส่ได้หมดนะครับ แต่นี่คือผมเปิด Auto Farm อยู่มันจะพิมพ์ไม่ได้นะครับ นี่จะเป็น Rainbow Water นี่ผมจะไม่เปิดนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันปิงนะครับ มันจะแหลก นี่จะเป็น ดู จุดผล ดูจุดดอกไม้นะครับ แล้วก็ดูจุดของ คน แต่ว่าไอ้ดูจุดคนนี้ไม่น่าได้ใช้ เพราะว่าเรามีอันนี้แล้ว ดูแบบข้ามเกาะได้เลยเนาะ เห็นปะ ดูแบบข้ามเกาะได้โคตรไกล อันนี้จะเป็น Audio นะครับ ก็ ปรับอะไรต่างๆ อันนี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่อง อันนี้ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น Player นะครับผม ก็คือเราจะสามารถดูคนได้ แต่ว่าสคริปต์นี้นะครับ ไม่มีล่าค่าหัวนะครับ คือผมชอบมากนะครับ คือใช้แค่ฟาร์มก็พอนะ ล่าค่าหัวนี้ล่าเองนะครับผม สคริปต์ตัวนี้เป็นสคริปต์สำหรับฟาร์มนะครับ ไม่ใช่สคริปต์ล่าหรืออะไรนะครับ เอาไว้ฟาร์มอย่างเดียวนะ อันนี้เป็นสคริปต์ที่ฟาร์มเร็วเร็วมาก อันนี้ Blink Fruit Auto Random Fruit อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ หาดูก่อนว่ามีอะไรอีกบ้าง ก็น่าจะหมด นี่มี auto boss นะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะตีบอสอะไร refresh ก่อนทีนึง ยังไม่ได้เกิด ก็คือเราก็สามารถกดเลือก weapon เลือกบอส แล้วก็ auto boss มันก็จะไปตีบอสให้เลยนะครับ อันนี้จะเป็น auto farm bone นั่นก็คือถ้าเราเปิดปุ๊บมันจะ warp ไปตีพวกตัวกระดูกนั่นเลยนะ อันนี้แหละ Twin Chat อันนี้ไม่รู้ <laughs> อันนี้ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ของ ลิงก์ Discord ที่จะต้องเอาสคริปต์ให้นะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็กดเข้าไปแล้วก็ยืนยันตัวตนแล้วก็ก๊อปลิงก์มาใส่ได้เลย ก็ มันจะมีสคริปต์นี้ใช้ได้ 3 เกมนะครับ จะมี Blox Fruits King Legacy แล้วก็ อะไรกันอะจำไม่ได้ <laughs> ก็มี Blox Fruits กับ King Legacy แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ นี่ก็จะดูว่าเราอัพอะไรไปบ้าง ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวก Beautiful Mod Fake God Mode Teleport to Low Server อันนี้ก็คือจะไปหาเซิร์ฟคนน้อย อันนี้ Invisible ก็คือเราจะทำให้ตัวเราล่องหนนะครับ อันนี้เป็น Open ดูว่าเรามีฉายาอะไรบ้างเปลี่ยนฉายาได้ อันนี้ Open Awake ดูว่าเรา Evo อะไรไปแล้วบ้างAwake อะไรไปแล้วบ้าง อันนี้ดู กล่องนะครับ ดูกล่องผล อันนี้ดู ร้านค้าผลนะครับผม จะเป็น join Marine join Pirate อะไรพวกนี้ เดี๋ยวผม join Pirate เฮ้ย join Marine โชว์ นี่ เห็นปะมันก็จะเปลี่ยนให้ได้เลย ก็สคริปต์นี้นะครับ ใช้ฟาร์มไก่ตันได้นะแล้วก็จะมีปรับให้สำหรับคนคอมไม่แรงปรับให้ FPS มันอันนี้ได้นะทำให้แบบ มันลื่นขึ้นแป๊บนึงนะหาก่อน จะมีปรับให้มันลื่นขึ้นด้วยนะครับผม ผมหาก่อนนะ เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนนะ อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ งั้นก็ลองไปดูที่ช่องพี่เขาเลยนะครับว่า มัน อยู่ตรงไหนนะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่อยากใช้สคริปต์ตัวนี้นะครับ ไปทำไก่ตันขายก็สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่าฟาร์มเร็วมากนะครับผมก็ ช่องผมไม่แนะนำให้ใช้ล่าค่าหัวอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้ฟาร์มก็พอแล้วนะครับผมโอเคครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ คลิปนี้ขอ 30 ไลค์นะครับผม เราจะทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย